สวัสดีครับผมกันพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์นะครับผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้วันนี้ผมอยู่กับเลขานุการคณะอนุกรรมการลงทุนนะครับคุณภูดิษฐ์จันทเรืองนะครับ เรามาคุยในแง่ของประเด็น เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับ
ครับ
ว่าสหกรณ์เนี่ยสามารถลงทุนอะไรได้บ้าง
ครับ
เพราะว่าผลจากปีที่แล้วเนี่ยเรามีการปันผลไม่เป็นไปตามเป้า
ครับ
แล้วสมาชิกก็ถามมาเยอะ
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะทำไมสหกรณ์ปันผลได้ต่ำจังเลย
ครับ
ทำไมไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เกิดอะไรขึ้นก่อนอื่นเล่าที่มาที่ไปของการลงทุนก่อน
ครับ เอ่อ การลงทุนของสหกรณ์เนี่ย
อ่า
เราแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆด้วยกัน
ครับ
นะครับ ลงทุนภายใน
อืม
อ่า กระบวนการสหกรณ์
ครับ
กับลงทุนภายนอกกระบวนการสหกรณ์
อืม
นะครับ ลงทุนภายในเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าให้สมาชิกกู้
มีอะไรบ้าง อ่า
อ่า หรือให้สหกรณ์อื่นกู้
โอเคมีอยู่สองอย่าง
ใช่
หลักๆนะฮะ
อ่า หรือเอาเงินไปฝากสหกรณ์อื่น
อ่ะเป็นอย่างที่สาม
ใช่ อันนี้คือกระบวนการภายในแต่พอมาภายนอกเนี่ย
โอเค ครับ
ก็คือการเล่นหุ้น
อืม
อันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านคือเล่นหุ้น
เดินหุ้น
หรือไปซื้อตราสารหนี้
อือฮึ
นะครับ ก็คือหุ้นกู้
ครับ
นะครับ หรือไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล
อืม
นะครับ หรือไปซื้อสลากออมสิน สลากธกส หรือสลากอื่นๆ อะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์และมีผลตอบแทน
โอเค อ่า
แล้วที่กฎหมายกำหนด
ครับ
กฎหมายคือกฎหมายสหกรณ์นะครับ
อืมอ่ะกฎหมายที่กำหนดยกตัวอย่างนิดนึงที่กำหนดอันที่แรกตราสารทุนที่กำหนดไว้
ครับ คืออย่างนี้ครับ พระราชบัญญัติสหกรณ์เนี่ย
อือฮึ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ย
อืม
กำหนดว่าจะต้องมีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมา ก็คือคณะกรรมการพัฒนาสหกรณ์แห่งชาติ หรือที่เราเรียกว่าคปช
อืม ครับ
คปช.ก็เลยออกกฎระเบียบ ก็คือออกประกาศคปช.มาฉบับปี หกสาม
อืม
บอกว่าสหกรณ์ทั่วประเทศเลยนะครับ
อืม
ถ้าจะมาไม่ว่าจะซื้อตราสารหนี้ตราสารทุน
ครับ
หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าในส่วนนี้ก็คือเล่นหุ้น
อืม
ก็คือหุ้นสามัญในตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ย
นั่นแหละ
นะครับ
ครับ
เราเล่นตัวอะไรได้บ้าง
อืม
เขากำหนดมาอย่างนี้ครับว่าสหกรณ์เนี่ยเล่นได้ก็คือหุ้นที่ รัฐบาลถือหุ้นอยู่
ก็คือรัฐวิสาหกิจ
ก็คือ รัฐวิสาหกิจ
ถูกต้อง
เหลืออะไรรู้ไหมครับคุณใหม่
อืมเหลืออยู่แค่ปตท แล้วก็ เอ โอ ที
ครับ เดิมทีครับเรามีอยู่กรุงไทยด้วย
อืม
ถ้าสมาชิกทุกท่านทราบก็คือว่ากรุงไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ปีก่อนเนี่ยถูกถอดออกจากการเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม อืมเหตุผลเรื่องที่รัฐบาลไปถือหุ้นไม่ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับอันนั้นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่จะดูนะครับว่า
อืม
หุ้นตัวไหนเป็นของเรียกว่ารัฐวิสาหกิจหรือเปล่านั่น
รัฐวิสาหกิจ อืม
มีพรบถึงสามพรบมีกฎหมายสามฉบับ
อืม
ที่พูดถึงเรื่องของรัฐวิสาหกิจ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันร่างกฎกระทรวงเนี่ยก็เลยมาพูดถึงฉบับเดียว
อ่า
แล้วพูดถึงรวมๆว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจได้เนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยแม้แต่ปัจจุบันเองเนี่ยเราก็เลยเหลือแค่สองตัว
อ่า อ่าก็คือปตทและ
เอ โอ ที
อืมมันก็เลยเป็นข้อจำกัดให้สหกรณ์ลงทุนในตราสารทุนซึ่งหมายถึงหุ้นนั่นแหละ
ครับ
อ่า ได้ข้อจำกัดแค่สองอย่างเท่านั้น
อ่าคืออย่างนี้ครับใหม่ ที่เราบอกว่าจำกัดสองอย่างเนี่ยเป็นการที่เราเล่นเอง
อืม
เน้นนะครับเราเล่นเองก็คือสหกรณ์เนี่ยเล่นเอง
อืม อ่ะ เราซื้อหุ้นเอง
ใช่เราก็เปิดจากโบรกเกอร์ของเรานะครับ
อืม ครับ
ทีนี้แต่ถ้า ใหม่ถามเมื่อกี้คำถามจากสมาชิกมาว่าอ้าวแล้วปีที่แล้วเนี่ยทำไมเราได้ปันผลน้อยไม่เป็นไปตามเป้า
อืม อืม
มันเหตุเกิดจากอย่างนี้ครับว่า เราเนี่ยให้บริษัทหลักทรัพย์
อืม
ที่ขึ้นทะเบียนกับกลตนะครับตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อืม อืม
มาเล่นหุ้นแทนเรา
อืม
อย่างแรกคือเราไม่เก่งไงครับสหกรณ์ไม่มีองค์ความรู้เพียงพอ
อืม
เราก็เลยไปเรียนรู้จากเขาแล้วก็จ้างเขา
จ้างเขาลงทุนให้
ลงทุนให้โดยโอนเงินไปเราก็เลยไปเปิดพอร์ตกับเขาเนี่ยนะครับ
อืม ชื่อพอร์ตว่ากองทุนส่วนบุคคล
ใช่ครับ
อ่า
เราก็จะมีหลายโบรกเกอร์ในการในนี่ในการที่จะมาเล่นหุ้นให้เรา
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าสหกรณ์เนี่ยถ้าเล่นเองได้สองตัว
อืม
แต่ถ้าเป็นกองทุนน่ะเล่นได้หลายตัวไหม
อืม
อ่ะเพิ่มอีกครับเพิ่มอีก สามสี่ ตัว
เปิดช่องให้มาอีกนิดนึง
นิดนึงอ่ะ
มีอะไรเพิ่มเข้ามา
โอ อาร์
โอ อาร์
โอ อาร์ ลูกของใคร
โอ อาร์ ลูกของปตทนั่นแหละ
อ่ะปตทสผลูกของใคร
ลูกของปตทเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
เพิ่มมาอีกสองตัวหรือสามตัวก็กรุงไทย
ครับ อืม
บ้าง
อืม
หรืออ่าอสมทอสมทนี่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ
อสมทเป็นรัฐวิสาหกิจเหรอ
ใช่ครับคำถามก่อนครับ
อ๋อ อ่ะ
ถ้าเป็นใหม่เนี่ยใหม่จะไปซื้อหุ้นอสมทไหม
อ่า เพราะว่ามันเป็น
เอ็มคอท
มันเป็นช่วงดาวของทีวีปกติ อสมทเนี่ยเป็นระบบทีวีปกติ
ครับ
นะครับ เป็นดิจิตอลทีวี ซึ่งเดี๋ยวนี้มีการ
ใช่
disrupt จาก YouTube นะครับ disrupt จากแพลตฟอร์มต่างๆที่เข้ามาโจมตีประเทศไทยนะครับ
ใช่
ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ก็ไปใช้แพลตฟอร์มพวกนั้นนะครับ
ใช่ ทีนี้ประเด็นตรงนี้พอเราเล่นหุ้นได้น้อย
อืม
สหกรณ์ถือได้สองตัวเราเลยไปเปิดกับทางโบรกเกอร์
อืม
นะครับก็ถือได้หลายตัวแต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ลงทุนภายนอกค่อนข้างที่จะเทเรียกว่าเทเกือบหมดหน้าตัก
อืม อืม
เราเน้นการลงทุนที่เรียกว่าไม่สมดุล
อืม
นะครับภายในเนี่ยกระบวนการภายในเนี่ยเราอ่ะยังไม่ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เราก็บอกเฮ้ยมีเงินส่วนเหลือเราก็เลยไปลงทุน
อืม ภายนอกเยอะ
เหตุเหตุผลจากที่เราลงทุนภายนอกเยอะก็เพราะอะไรครับเพราะว่าปีก่อนหน้านั้น
อืม อืม
เราลงทุนโดยกองทุนส่วนบุคคลนะครับ
อืม
เราได้กำไรในสองร้อยกว่าล้าน
อืม
เราก็บอกว่าเออ
เฮ้ยมันดี
ถ้ามันได้กำไรใช่
เออมันดี
มันดีแต่ตอนนั้นคืออะไรครับ
นะฮะ อ่ะ
ตัวนั้นอ่ะ เซ็ต Index อะครับมันกำลังเป็นขาขึ้น
อืม อืม
เหมือนทุกวันนี้ครับทองกำลังขึ้น
อืม
ถามว่าถ้าใหม่ไปซื้อทองตอนนี้
ครับ
มันเป็นทองในรอบหลายสิบปีเป็นไฮสุดแล้ว
รวย อืม อืม
พอซื้อปุ๊บถ้ามันลงทำยังไงครับ
อืม ก็เจ็บ
ติดดอยภาษาของเราคือติดดอย
อ่า ถูกต้อง
สุดท้ายตอนนั้นณปัจจุบันนะครับเซ็ตจาก สองพันสาม สองพันสี่ เนี่ยลงมาเนี่ยเหลือเอาณวันนี้นะครับเซ็ตเหลือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันสามหกสิบกว่า
อืมจุดหมายถึงจุดอืม
อ่า อยู่แค่ช่วงนี้แหละครับไม่ถึงไม่ถึง สองพัน สักที
ครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่เราไปติดดอยจากกองทุนที่เราในช่วงขาพีคที่มันกำลังขึ้น
อ่ะ โอเคอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของกองทุนเพราะว่าเราไป ลงถึงกองทุนมูลค่าเท่าไหร่นะตอนนั้น
สี่พันหกร้อย ล้าน
โอ้โหเกือบห้าพันล้าน
ครับ
แต่ผลตอบแทนเป็นยังไง
ศูนย์บาท
นั่นแหละทำให้อ่าส่งผล
อ่าศูนย์บาทยังไม่พอนะครับเรายังต้องมา
อือฮึ
ตัดกำไรที่เราหาได้เป็นปกติเนี่ยครับไปเป็นค่าธรรมเนียม
กำไรจากตัวอื่น อ่า
จากของเราเองเนี่ยที่เราหาได้จากสมาชิกทุกอย่างเนี่ย
กำไรที่ที่เราลงทุนภายในเอาเอาไปจ่ายค่าธรรมเนียมเขาอีก
ใช่ จ่ายค่าธรรมเนียมกำไรไม่ได้จากเขาแต่เราจ่ายค่าธรรมเนียม
อืม
นี่คือสิ่งที่แบบเอ้าเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
อ่ามาวันนี้ครับเราก็มีทางออกว่า
อืม
อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองคุยกับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ดูว่า
อือฮึ
เราจะไปโยก สี่พันหกร้อย ล้านเนี่ยมาไว้ที่เราเนี่ย
มาบริหารเองได้ไหม
อ่าได้ไหม
อืม
รอหนังสืออยู่ครับทำหนังสือไปเมื่อกลางเดือนพฤษภานะครับก็รอรอเขาตอบกลับมาว่าเอ๊ะ
อ่า
จะได้หรือไม่
อ่ะทีนี้มันเป็นคำถามเพราะว่าตอนแรกบอกว่าเอ้ยเราไม่มีองค์ความรู้เราไม่กล้าบริหารเองเราจึงไปจ้างกองทุนรวมพอมาทีนี้เราบอกว่าอ้าว เดี๋ยวจะเอาจากกองทุนส่วนบุคคลมา มาบริหารเองแล้วเอามันย้อนแย้งนี่ไหนบอกว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถปรากฏว่าเราไปฝึกประสบการณ์มาใช่ไหมกรรมการอืม
ใช่ครับ อ่าใหม่กับผมเนี่ยนะครับ
อืม
ไปเรียนรู้กับอ่าคุณหมอดนุกฤษ
อืม
นะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
หรืออันดับต้นๆของของประเทศในวงการสหกรณ์ที่เขาเก่งเรื่องการลงทุนเขาบริหารสหกรณ์ออมทรัพย์กรุงเทพครับ
อืม
ปันผลนี่สิบ ติดต่อกันมา สองสาม ปี
แต่แกเป็นประธานไอ้นี้ด้วยโรงพยาบาลสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลตำรวจ
ใช่
อืม
ทีนี้พอเราไปเรียนรู้มาปุ๊บเราก็เข้าใจแล้วว่าวิธีการลงทุนเป็นแบบไหน
อืม
อ่าทำอย่างไรถึงจะมีกำไร
อืม
เราก็มาคุยกันในในกรรมการ
อืม
แล้วก็พากันไปดูงานอ่ะอย่างล่าสุดเราไปดูที่ไหนครับ
อืม ชสอ
ชสอครับเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องการลงทุนนี่แหละ
ถูกต้องครับทีนี้ไอเดียเราก็บอกว่าเอ๊ะ กองทุนส่วนบุคคลน่ะถือได้กี่ตัวครับเมื่อกี้ที่ผมว่ามา
อืม กองทุนส่วนบุคคล
สี่ตัวใช่ไหมเอ
มา
โอ ที ปตท ปตท สผ โอ อาร์
อืม
คำถามคือสี่ตัว
อืม
ต่างจากเราถือเองตรงไหน
ไม่ต่าง
ต่างอยู่ตรงจุดเดียวครับเราเสียค่าธรรมเนียมให้เขา
อ๋อไอ้บริษัทลูกไง
เราเสียค่าธรรมเนียมให้เขา
อ่าถูกถูกถูก
อ่า
อ่าเราเสียค่าธรรมเนียมแต่ถ้าเรามาบริหารเองเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
ใช่
ความต่างอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วสิ่งที่ใหม่พูดเมื่อกี้บริษัทลูกสองอย่างก็คือ โอ อาร์ กับปตทสผใช่ไหมครับ
อืม
นายทะเบียนเองไม่ได้มีหนังสือมาห้ามว่าเราไม่ให้ซื้อแต่เขาพูดต่อกันมา
อืม อืม
เขาพูดต่อกันมาว่ามันเคยถูกห้ามโดยนายทะเบียน
โน่นนี่นั่นอืม
ซึ่ง นายทะเบียนบางที่ ตอบคำถามตอบหนังสือไปหาสหกรณ์บางที่ว่าเขาซื้อปตทสผหรือ โอ อาร์ ได้ไหมนายทะเบียนนั้นบอกว่าไม่ได้
อ่า อ๋อคืองี้ฮะอธิบายนิดนึงนายทะเบียนที่ว่าก็คือสหกรณ์จังหวัด
ใช่
สหกรณ์จังหวัดแต่ถ้าเป็นกรุงเทพก็คือมีพื้นที่หนึ่งกับพื้นที่สองสองแห่งเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยแต่ละที่เนี่ย สหกรณ์จังหวัดก็คือเปรียบเสมือนผอสำนักนั่นแหละสี่เก้า
อ่า
สี่เก้าเขาเนี่ยเขาเขาก็ให้ความเห็นไม่เหมือนกันอีกนะ
คนละ เราเรียกว่าคนละพื้นที่คนละดุลยพินิจ
คนละอย่าง เออเพราะว่ามันกฎหมายมันเปิดช่องให้ใช้ดุลพินิจนายทะเบียนนายทะเบียนที่ว่าเนี่ยก็คือจริงๆคืออธิบดีแต่เขามอบอำนาจมาให้ผอสำนักนะครับ
ใช่ ใช่ อ่า
อืม
นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาว่าพอเราได้ฟังจากคนอื่นเราก็เลยเชื่อว่าเราซื้อไม่ได้
อืม
นะครับแต่จริงๆเนี่ยเราซื้อเองได้ไหมเราก็บอกว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่ง
อืม
อ่าแต่ทีเนี้ยพอเรามองมิติหนึ่งว่าถ้าเราไปโยกมาจากกองทุนแล้วมาอยู่ที่เรา
อ่ะ
จะเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้เพราะว่านายทะเบียนจะมีหนังสือมาบอกว่าคุณถือหุ้นปตทสผหรือ
อ่ะ อืม
โอ อาร์ ไม่ได้นะถ้าเขาสั่งมาแบบนั้น
อืม อืม
เราก็ จะมีหนังสือตอบกลับไปว่าถ้าเขาให้เราขาย
อืม
เราก็จะตอบกลับไปว่าจะขายเมื่อเป็นบวก
อ่ะโอเค
อันนี้เคยมีเคสตัวอย่างของของจังหวัดนนทบุรี
อ่า
เขาเคยซื้อที่ไม่เป็นไปตามนายทะเบียนสั่ง
อืม
แล้วเขาก็ยังไม่ขายเพราะว่าเขาตอบไปนะนายทะเบียนก็ตอบกลับมาว่าได้ขายขายเป็นบวกเมื่อไหร่รายงานผมทราบด้วย
อืม อ่ะโอเคจบทีเนี้ยอ่าวิธีการแก้ไขของเราในทิศทางต่อไปข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราจะขอโยกจากกองทุนสู่บุคคลเนี่ยมาบริหารเองนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยเรากำลังจะขอคุยกับนายทะเบียนในการเปิดช่องให้เราเพิ่มอีกนิดนึงอาจจะเป็นเซ็ตห้าสิบ
ใช่ครับ ใช่
อ่าเซ็ตห้าสิบในอนาคตกรณีที่เป็นตราสารหุ้นนี่แหละตราสารทุนเนี่ย
ใช่ ใช่
อ่าเพื่อ อ่าไม่ให้เราอยู่ในกรอบมากเกินไป นะแล้วก็อีกทางหนึ่งที่เราอย่าลืมเรามีการลงทุนภายในซึ่งผลประกอบการเนี่ยการลงทุนภายในเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับเรา
ถูกต้องครับ
เราจะต้องมองกลับมาที่จำนวนสมาชิกของเราตอนนี้เราเราวิกฤตอยู่ตรงที่ว่าจำนวนสมาชิกเราเนี่ย
ใช่ครับ
เริ่มมีผู้เกษียณสูงมากขึ้นเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงหันมามองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานราชการตัวนี้แหละจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องที่เราลงทุนภายนอกแล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าได้เพราะว่าการที่เรากำหนดอัตราดอกเบี้ยสมมติว่าห้ากว่าเนี่ย
อ่า
ก็ได้เท่านั้นเลย
ครับคืออย่างนี้ตัวเลขคร่าวๆแล้วกันนะครับ
อืม อืม
สมาชิกเราเนี่ยที่เป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างประจำนะครับ
อืม
เราอ่ะมีสัดส่วนที่ปล่อยกู้เป็นแบบนี้นะหนึ่งหมื่นสามพัน
อืม
คนที่เป็นสมาชิกหลัก
อืม
สี่พันหกร้อย กว่าคนนะครับ
อืม
กู้อยู่
อืม
แล้วเกษียณน่ะที่กู้ได้เฉพาะทุนเรือนหุ้นบวกเงินฝากตัวเองไม่ไม่เกินร้อยละเก้าสิบเนี่ยประมาณอ่า
อืม
สี่พัน
อืม
แล้วที่เหลือคือใครครับคนไม่กู้
คือฝากอย่างเดียว
ฝากอย่างเดียว
อ่า
จาก หมื่นสามพัน นะครับ
อืม
สี่พันหกร้อย กู้
อืม
และอีก สี่พัน กู้แค่อะไรครับ
อืม
ทุนเรือนหุ้นกับบวกเงินฝากที่มีอยู่
อืม
ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราทิ้งไว้ข้างหลังและมีโอกาสที่จะสร้างผลกำไรให้กับเราก็คือพนักงานราชการ
อืม
ถ้าในอนาคตนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้มองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความมั่นคง
อืม
นะครับแล้วปรับเขามาเป็นสมาชิกหลัก
อืม
แต่ต้องมีเงื่อนไขที่ที่สมาชิกหลักปัจจุบันเนี่ยรับได้
โอเค
นี่แหละคือสิ่งที่เรามองความมั่นคงในอนาคต
นั่นแหละครับก็วันนี้ที่เราพูดคุยเนื้อหาในการ ลงทุนของทางสหกรณ์นะครับมีอยู่สอง part คือ part ภายในและก็ part ภายนอกนะครับ ก็สำหรับสมาชิกท่านใดมีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเราบริหารสหกรณ์ในรูปแบบใดแล้วก็ดำเนินการวิธีการใดก็เดี๋ยวจะทีมพร้อมของเราเนี่ยจะมาคุยกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมครับวันนี้สวัสดีครับ